สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พ้อกันเช้าวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 เด้อจ้ะ วันนี้บ่าวลานสาวนงกับพาพี่น้องเข้าเลาะป่าคือเก่าเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้บ่าวลานสาวนงมาสวยแน่จ้ะตอนประมาณเกือบๆ
<laughs>
8 โมงแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็ห่างๆ เนาะจ้ะ แม่น เฮาก็เลยมาสิสายๆ เนาะ มาคอยหาเลาะหาเล็มเบิ่งเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ว่าเฮาสิหมานคือทุกมื้อบ่เนาะ
ยัง
<laughs> คือพี่ แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้อุปกรณ์เสริมมาหนึ่งอย่างเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าบ่าวลานสาวนงมาเลาะเห็นบวกหนึ่งเพิ่นมีปลาแล้วมาเนาะ
แม่น
บวกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ก็เลยเอาตุ่มมานำหลังหนึ่งเนาะ สิมาใส่ถิ่มไว้ซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิไปหาเห็ดเนาะ
ลองเบิ่งครับ
แม่นจ้ะ
สิมีบ่ครับ
แม่น ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้บ่าวลานกับสาวนงสิหมานบ่เนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ ไม่ยิ้มนะน้อง
เอาบ่ยิ้มใจหายอยู่ ทำงานบ่าวทำงาน อย่าอืดอย่าอืด นี่รถคู่ใจบ่าวลานกับสาวนง พาลุยขนาดจ้ะ ล็อกคอไว้ เอาใส่เหยื่อเลยจ้ะ ใส่เหยื่อแล้วเฮาจั่งไปใส่เบิ่ง แต่ว่าตอนเฮาเบิ่งก็มีปลาอยู่เนาะบ้านเนาะ บ่อนอยู่จ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิเข้าบ่ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮาก็สิใส่เป็นโครงไก่อย่างเดียวเนาะจ้ะ ตุ่มเฮาก็มาหลังเดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าบวกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
ลองเบิ่งครับ
ใส่ลองเบิ่ง บ่เทื่อได้ป่นได้ปิ้งบ่บ่ลาน ขาดบ่ละเบิ่งนี่เด้อ
แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งว่ามันดีกว่าหมู่ ตุ่มพลอยเบิดเลย
ตุ่มหลังใหม่อยู่เด้นี่ ซื้อมาใหม่ แต่ว่าก็พลอยเนาะ เพราะว่ามันอยู่นำเพิ่นดนคือว่าน่ะเนาะ มาอยู่นำเฮาใหม่อยู่ แต่ว่าอยู่ร้านนำเพิ่นอาจสิอยู่ดนจั่งซี้นะว่าล่ะ อ้าว ไปซ้ายๆ โอ้ มันเป็นตาปิ้งแซ่บแท้ คือเนื้อหลายแท้ เสือกเสียบ่บ่าว นี่ ตีงอแงงอแงกัน ให้แบบโปมเลยตัวนี้ ให้แบบคำใหญ่เลยตัวนี้
ครั้งเดียว โตนเลย
สาธุ แต่ที่จะทางลูกหลาน ใส่ตุ่มก็ให้เขามันหมาน เลาะหาเห็ดก็ให้มันหมาน พ้อเป็นหมู่เป็นหมู่ดอกงามๆ ให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินเด้อ สาธุ ไปเฮา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ไป ไป ย่าง เดี๋ยวไปฮอดบวกน้ำจั่งเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ คันสิถ่ายยาวมาเลยก็ง่าไม้เพิ่นหลาย เวลาเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเพิ่นสิกอตาพี่น้องเนาะจ้ะ <laughs> บ่ตู้ นี่จ้ะ บอกว่าเจาะนี่ล่ะ เพิ่นเดินมาลาไปใส่ที่กลางๆ เด้อ แต่ว่าเห็นฮอยพี่น้องเพิ่นมาสอนใหม่ๆ อยู่เด้อจ้ะนี่ เอ้า สอนก็บ่เข้าเบิดคู่โตดอก อุ้ย เขียดน้อยบ่ บ่ล่ะ เขียดผู้บ่ อุ้ย อีหลีนั่นตัวขายาวๆ นั่น มาใส่ฝากๆ ไม้ไปจักหน้อยหั่นน่ะ บาดเทื่อเขาพอได้อูได้ป่นบ่ ได้ปิ้งบ่ เลิกก็อย่าลงไปเลิกติ โอ้ ของหลุดมือ มันหมาน มันหมาน เอาดีๆ เด้อ แต่ว่าคันสิไปหาเลาะใส่ก็คือสิบ่มีน้ำแล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าฝนตก เอ้ย ฝนบ่ตก <laughs> เมื่อคืนนี้อยู่ห้องทะนงก็คือจั่งแสดแสดมาบาดหนึ่ง อยู่ในป่านี่ก็สิลิ่นๆ จักหน้อย พอจะแนมเห็นว่าฝนริน พอจะดินหลายนะว่าล่ะเนาะ น่าสิตกแฮงๆ แน่ มันหมาน มันหมาน ตุ่มโยด ตุ่มโยด เขาหลายๆ เด้อ ไปจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเนาะจ้ะ กะว่าเฮาสิกลับเฮาจั่งมายามเนาะบ่าวเนาะ ไปจ้า ไปเลาะหาเห็ดกับบ่าวลากับสาวน้องเด้อจ้ะ แดงอะไรยังแข็งๆ อยู่เด้อจ้ะ
ได้อยู่ครับ
นี่ถ้าน้องบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ
ตามบอกนะครับ
ไปแกงแซ่บๆ เลยจ้ะ ผมนี่งามๆ อยู่จ้ะดอกมัน
น้องพ่อยังน้อง
พ่อเห็ดละโงก พ่อเห็ดละโงก ละโงกแคะ
ละโงกแคะบ่
เอาลมซ้ำ
โอ้ย มันแห้งแห้งเนาะ
เห็ดก็จะเกิดแห้งขนาด
เห็ดแต่มันจะเกิดแห้งครับ แต่ว่านี่หนึ่งแห้งแห้งครับ เอิ้นเป็นจะตกแห้งก็บ่ตกเนาะ
ดินหน่อยๆ มันก็จับเนาะอีแม่เอ้ย
มันได้เกิดครับ อุ้ย เหงานี่ครับ
เป็นเหงานี่
อุ้ย
ตัดออกไปเลย
แห้งเนาะ
งามเลยจ้ะ
ดอกงามเลยครับ
ดอกเพิ่น
สมบูรณ์อยู่นะ ผมนะ
งามอยู่จ้ะ
ดอกเพิ่น สมบูรณ์ครับ ดอก
บ่ได้กินแกงแล้วนะ เริ่มว่าได้กัดอีกเนาะ กินข้าวกับแนวอื่นก็คือจั่งบ่แซ่บคือแกงเห็ดธรรมดาเนาะ หมูหมากาไก่ <laughs> หมาผม
ต้มซุปบ่
แต่ก็ยังบ่แซ่บคือแกงเห็ดเนาะเวลานี้
แม่น เป็นเห็ดสดน้ำมันฮ้อนครับ เห็ดองนกครับ
โอ้ หมู่บ้านเฮามันได้ไปเนาะ
แม่น ดอกนึงหันกระเถาสูง โอ้ ดอกใหญ่
ที่มันเห็ดนี่ที่มันจะเกิดจากมดจอก มันแห้งแห้งเนาะ
มดเจนดิน คัน
เกิดแห้งแต่ว่าบ่มีฝน
แม่น ฮอดเพิ่นถึงเวลาเพิ่นแล้วเด้ ถึงฤดูแล้ว มดดินครับ มดดินกับองนกออกนำกันเลยเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย
ดอก
โอ้ย
งามแฮง
มันส่อง ของหนูไม่ได้ ติดของขอโทษค่ะ
งามเลย
อีหยังที่เขาสิเฮ็ดหยัง
ตายแล้ว
ติดกันเลย
เป็นเงาเลยครับ
โอ้ย งามเลยเด้อ
หมู่เดียวกันเนาะ หาอยู่บริเวณเก่านี่เด้อครับ
ได้เจียได้บ่ล่ะ
โอ้ย นะครับ จะดอกงามๆ ครับ
เก่งแล้ว
ไปหาไปอีก ออกไปเรื่อยอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ งามไหมเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยจ้ะ
เป็นเงา
เก็บเอา เป็นเงา เก็บเอาเลย มันได้เลาะไปใส่อยู่เนาะ มองเขามองเดียวนี่จ้ะ
ใส่อยู่
แข็งดีอยู่ เอาไปแกงเนาะ
แม่น
นี่
งาม
ดอกงาม ดอกบ่งามละ แต่ว่าก็มีแต่ดอกแข็งๆ อยู่เด้อจ้ะ
เป็นปล่อยสปอร์แล้วเนาะ
นี่จ้ะ
เหลืองๆ ครับ
เหลืองๆ จ้ะ
ดอกเพิ่นใหญ่เต็มที่เพิ่นก็สิปล่อยสปอร์เนาะ
นี่
ดอกมันสดใสดีแฮงครับ งามแฮง น้อย
มันซื้อเนาะ
น้อยดีครับ
เริ่มแห้งเริ่มแฉะแล้วบาด
โอ้ย เพิ่นแดดแต่เพิ่นก็ล่มนำครับ เว้นมา ดอกงามครับ อุ้ย เป็นเงาเลย อุ้ย งามแฮง
งามแฮงว่ะ โอ้ย พอได้หลายวันนี้ดอกซื่นๆ จังซี่เนาะว่าเนาะ
แม่น ดอก
มันงามคัก ปุ๊กๆ อยู่พุ่น
นะ
อุ้ย เอาไปแกง เอาไปแกง แลงน่ะสิแกงกินแซ่บๆ เนาะ มันคงความงามเนาะ
เพิ่นบ่ถืกแดดเด้เพิ่น เห็ดอมนก งาม
งามคัก ไม่ดอกเดียว
หมู่เพิ่นมาเข้าไปหวานนี่
คันมันยามฝนนี่มันสิเกิดคักเนาะ คันฝนตกแห้งๆ จังซี่นะ
ฮ่มนี่จะเป็นสีดอกใหญ่ดอกงามแฮงครับ หน้าดินแห้งๆ เพิ่นยังขึ้นงามว่าซั่นเนาะ ลูกยางเครือนี่ครับ เพิ่นมันสุก หลายแฮงครับ
มันดิบอยู่เนาะ
แม่นครับ เพิ่นหักลงมาลมพัดเนาะ
แม่นจ้ะ
งาม
ตั้งแต่มันก็ดอกลูกได้บ่ล่ะ อุ้ย สองหน่วยคือใหญ่
ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮง
ทำกำปั้นนิดหน่อยครับ
ลูกก็จะมาเก็บเนาะ
นี่
ตาแห้งกำลัง โอ้ เป็นตา
มันเหิมแน่ กำลังสิเหิมนี่
นี่
นี่เนื้อเหิมกำลังวางกันซ้อน
มันก็เอาอยู่แล้ว โอ้ย เพิ่งผมไปแซ่บไปเขียวอยู่เนาะ
หลาย พี่ยังลงพี่
ตาใหญ่เลยนี่เนาะ
ตาใหญ่ขึ้นแล้วแต่เพิ่นสุกอยู่พุ่นนะ ตั้งแต่น้อยแค่เลย
โอ้ย เป็นงาม
ทั้งพี่ทั้งในพี่ก็มีหลาย
อู้ ลมพัดอยู่มันแซวๆ เลยว่าล่ะ เฮ็ดได้ล่างจะเอาได้ปัญหามาเอา
โอ้ย ทั้งใต้ม่อนเครือเพิ่นทับไว้
เห็นแล้ว เดี๋ยวจะมาเก็บเนาะ
ไป เพิ่นสุกก่อน เดี๋ยวเราจะมายาม
เห็นท่านพี่น้องเพิ่นเนาะ
นี่
จ้ะ เฮาหาเห็ดมาได้พักหนึ่งแล้วนะจ้ะ ตอนประมาณ 9 โมงแล้วจ้ะ ว่าได้เต็ม 9 โมงปานใด ฮะ บ่แม่นเด้อ บ่าวลางสนุก หาเห็ดนี่หาบ่โดนเด้อจ้ะ หาแค่สองฮ่มเนาะมาแล้วเนาะ เพราะเพิ่นก็เริ่มสิหายากๆ ถึงเห็ดหายากแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมายามตุ่มนะจ้ะ หาตุ่มแล้วก็สิเมือ แต่ว่าเฮาก็ได้แกงใหญ่เนาะ มาแล้วเนาะ ได้หลายเติบอยู่จ้ะเห็ดเฮา ว่าช่วงแรกๆ เฮาพ้อเห็ดบดดินเป็นเหง้าเป็นเหง้าเลยจ้ะ ส่วนใหม่เอาไว้หามื้อใหม่บ่ว่าล่ะ <laughs> ยอมเอา <laughs> ยอมเก็บก่อนบ่ว่าล่ะ เพราะเห็ดห่างแฮงล่ะจ้ะ โอ้ มื้อนี้เฮาได้หลายอยู่เด้อ ตาน้อยเฮากายเครื่องเกือบเต็มพุ้นเด้อ เดี๋ยวเฮาไปยามเบิ่งตุ่มเฮาจ้ะ ว่าเฮาเอาไว้ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงนิดๆ ว่าสิมีปลาเข้าบ่นะจ้ะ เห็ดบดดินก็เคยเกิด แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็เคลียร์หลายนะ เพราะว่าเห็ดออกบ่หลายนะจ้ะ คันเคลียร์ดอกน้อยไปแล้วก็คือเบิดไปเลย บ่คือยามฝนตกคักๆ เนาะ บ่าวลานพาพี่น้องเฮาไปยามตุ่มเด้อจ้ะ เดี๋ยวจั่งไปลุ้นกันเบิ่งว่าน้ำบวกเดียวน้อยๆ นี่สิมีปลาเข้าบ่นะจ้ะ ใหญ่แล้วเด้อ เฒ่าแล้วเด้อ ไปหายามตุ่ม เอา ไป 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 คือมิดแท้ มีปลาคอกั้งคอเกิ่งเข้าบ่ ปลาซิวเข้า เข้าบ่ ปลาคอกั้งพอได้ไปป่นบ่ แตกสวด อู้ เขียด ติงบ่ อุ้ย คือมิดแท้ โอ้ มีพ่อโต เอา ก็จั่งปลาวอดมาซั่นเนาะ โอ้ย บ่ได้พ่อโต โอ้ย เสียดายโครงไก่เด้ โครงบักใหญ่นี่ มาเบี่ยงเด้อ เอาไว้หั่นละ ไว้เพิ่นกินโลด เพื่อเฮาสิได้ใส่อีกก็โดนอยู่ดอกพุ้น ยามแล้งพุ้น อีหยังซั่นวอดบ่แบบบ่แบบ เฮาเห็นทุกเทื่อ มา มา บ่ต้องไปเสียดายแล้ว บ่มี บ่ต้องซอง บ่ต้องซอง สิพามาแกงเห็ดกินแซ่บๆ มา นี่เด้อจ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
เห็ดเฮาก็ได้หลายเติบอยู่จ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นเห็ดบดดินดอกใหญ่เลยเนาะ
ดอกใหญ่ครับ
แล้วก็เป็นเห็ดแดงขาลายสองดอกเนาะ เห็ดผึ้งแดงคามเนาะจ้ะ ดอกเพิ่นใหญ่ก็เลยได้ขึ้นตาไวเนาะ
แม่น
แต่ว่าเวลาเฮาก็สิบ่ยาวแฮงเนาะจ้ะ พยายามตุ่มก็บ่ได้พอโต บ่ว่าลานเป่าสะอาดเลยเนาะ
เป่าสะอาดเลยครับ
เดี๋ยวสาวน้องสิพาพี่น้องเฮาเมือบ้านเด้อจ้ะ เมือห้องเนาะ
พาพี่พาน้องไปแกง
ไปแกงเห็ดกินแซ่บๆ นำกันจ้ะ ไปพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ห้องเด้อจ้ะ
ครับ บ่าวลานกับสาวนงมาฮอดห้องแล้วเด้อครับ
แกงเห็ดแซ่บๆ กินเนาะ
แม่นครับ
ได้หลายเติบอยู่เด้อบ่าวลานเนาะ
โอ้ เห็ดมันไปแกงใหญ่อยู่เด้อ
แกงบักใหญ่เลยจ้ะ หาแป๊บเดียวหาประมาณชั่วโมงเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าใส่ตุ่มบ่ได้พอโต
อันนี้เฮาก็เข้าสองหมายครับ
เข้าแป๊บเดียวเนาะ บ่ได้อยู่โดนเนาะจ้ะ
แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดก็หายากแน่เนาะ ก็ต้องสิรอไปทุกส่วนแหละ แล่นไปบ่พ้อเห็ดเนาะล่ะเนาะ ตอนสิไปส่องเบิ่งหน่อไม้ไฟป่าอยู่ ไปจักฝนตกบ่บุนี่ทั้ง
จ้ะ
แม่เหี้ยเนาะ ต้องโทรไปถามพี่น้องเพิ่น ผู้เพิ่นเลาะ โอ้ย เห็ดบดดินหาได้ดอกอ้วนๆ พ้อเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะ
แม่น
เนาะ ให้อยู่ไปหมานเอา
หมานหมู่หนึ่ง
หมานแปลกเลยจ้ะ เข้าไปก็คือตำเอาเลยเนาะ
แม่นครับ
บนด่างแล้ว ด่างที่สองเนาะ
ดอกงามเลยครับ
โอ้ย แกงแซ่บเลยเด้อจ้ะ เราสิแกงเบิดเลย
ดอกใหญ่นำนี่
เฮาตัดตีน เฮาตัดตีนพอดีมาตั้งแต่ป่ามาฮอดบ้าน เฮาก็บ่ได้ย่างหลายเทื่อเนาะ
แม่นครับ ตัดทีเดียวก็แล้วเลย
นี่มาฮอดเฮาก็คือมาล้างเอาเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องแกงซดน้ำเผ็ดๆ นัวๆ เนาะเนาะ
แม่นครับ เห็ดแดงมันได้สองดอกมื้อนี้
โอ้ย นี่แหละสิพาหมู่แซ่บ
เห็ดละโงก เห็ดละโงกก็ได้สองดอก
น้ำเพิ่นสิเหนียวๆ ให้แกงเห็ดเผิ้งเนาะ แต่ว่าสีสันมันสิบ่สวยเด้อ แต่เห็ดบดดินเนาะ เวลาเฮาแกง หรือว่าเวลาเฮาลวก พี่น้องเฮาสั่งไปน่ะเนาะ แต่ว่าแกงแซ่บคือเก่าเด้อจ้ะ ยำนี่กรุบๆ ดีเนาะ
แม่น
เห็ดบดดินนี่เพิ่นสิบ่ค่อย บ่มีรสชาติเนาะล่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าแกงใส่หมูนั่นแซ่บจ้ะ แต่ว่ายำมัน อู้ย กรุบๆ ดี คือไตไก่ คือเกินไก่นี่นะ
แม่นครับ
ขนมมักแฮงจ้ะ เอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปก้อยก็ได้เนาะ นึ่งกินกับแจ่วส้มๆ ก็ได้จ้ะ
ไปต้มใส่มาม่าก็ได้ครับ
แม่น หวาน สนองก็ต้มใส่มาม่าอยู่น้อยหนึ่งเลยจ้ะ แซ่บดีแฮง
ละโงกก็บ่มีเนาะ ดินเพิ่นแห้งแฮงครับ เห็ดก็อยากเกิดอยู่ดอก แต่ว่าหน้าดินเพิ่นเริ่มแห้งคักแล้ว
แต่ว่าคันแม่นยามเพิ่นออกเนาะ เห็ดออกนก
ก็สิออกหลายเนาะ ห่ม
ก็สิออกเบิดเวิงเลย
ดอกงามแฮงครับ ดอกจุ่ม จุ่มมัน จุ่มใหญ่เลย
แต่ว่าเห็ดยามนี่แกงแซ่บแม่นเด้อจ้ะ เห็ดบ่มีฝนเนาะ เป็นเห็ดแล้งเนาะ
เพิ่นบ่ได้อมน้ำนำครับ
นี่แกงนี่สิแซ่บ สิหอม หวานดีจ้ะ
เดี๋ยวสาวนงล้างเห็ดซะก่อนนะ
ตามน้ำที่สองแล้ว สาวนงก็สิมาผ่าใส่ตะกร้านี่เนาะ
แม่นครับ
ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนเด้อจ้ะ สาวนงสิเอาไปแกง สาวนงบ่มักแบบว่าล้างน้ำที่สองนี่ก็ผ่าใส่หม้อเลยแบบนั้น สาวนงบ่มักเนาะ เพราะว่าเพิ่นอมน้ำเนาะล่ะเนาะ
แม่นครับ
น้องก็อยากให้น้ำเพิ่นย่อยออก สะเด็ดออกก่อนเนาะ จะไปแกงนะจ้ะ
สาวนงล้างก่อนครับ
น้ำก็เดือดแล้วเนาะ
แกงเห็ดเฮาก็เดือดแล้วครับ
ใส่เครื่องแกงของเฮาก็จะมีหอมแดงเนาะ กับพริกสดด้วยจ้ะ ตะไคร้เฮามาอยู่ห้องบ่มีตะไคร้เด้อจ้ะ บ่ได้ไปซื้อเนาะ ใส่ซ้ำนี่จ้ะ
บ่ได้ไปร้านค้าครับ ใส่ซ้ำนี่ล่ะ
ผักติ๋วเฮา ผักติ๋ว แล้วก็หั่นเด้อจ้ะ เพราะมันยอดใหญ่แล้วเนาะ
นี่ครับ ผักติ๋วผักตูพอแล้ว แซ่บแท้
แต่แซ่บบ่วะล่ะ
แซ่บ แกงเห็ดมันก็แซ่บอยู่
เดี๋ยวใส่ปลาร้าก่อน
มันก็สิมีเห็ดบดดิน เห็ดเผิ้งข้าวน้อย เห็ดระโงก เห็ดองนกเนาะ เห็ดเผิ้งแดงค่ะ เผิ้งแดงขาลาย อย่างเล็กน้อยครับ
ผงชูรสลงไป
แกงเห็ดรวมครับมื้อนี้ แซ่บเลย
เห็ดมันก็แซ่บคือเก่า สำหรับสาวนงมักเนาะ แกงเห็ด ครับ แกงจ้ะ แล้วก็สิปล่อยให้มันสุกก่อนนะ
แม่นครับ
สุกแล้วเด้อจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ผักอีตู่ลงไปเลยจ้า หอมๆ แล้วเนาะ
แม่นครับ
เมนูก็บ่ออกว่าล่ะ รสชาติสาวนงชิมเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอเคแล้ว ใส่น้ำปลาเพิ่มไปจ้าหน่อยหนึ่ง ไป ไปตักเสิร์ฟกันละจ้า
นี่แกงเห็ดทางพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เฮ้ย จะแซ่บคัก หอมห่วยๆ เลยเนาะ มาลาเนาะ
แม่นครับ
เด้อจ้ะ มากินข้าวกับแกงเห็ดนำบ่าวราญกับสาวนงเด้อจ้ะ งอกก็เป็นดอกเด้อ งอกเขาก็ยังได้อยู่เนาะ
แม่น
ปลูกไปพอละโงก บางก็จุ่ม หอมห่วยๆ เลย เห็ดบดดินเฮาเวลาแกงจั่งซี้เพิ่นก็สีเพิ่นงามอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็สิออกแหล่ๆ เด้อจ้ะ
เอาขึ้นจากน้ำแล้วเพิ่นก็สิกลายเป็นเปลี่ยนสีใหม่ครับ
แม่นจ้ะ
สีออกคล้ำๆ
แต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะว่าเนาะ
รสชาติคือเก่า
เห็ดบดดินนี่บ่มีรสชาติคือสาวนงบอก แต่ว่าแกงแซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บจ้ะ
เวลาเพิ่นยำมันครับ มักแต่ตอนยำ กึบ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 นี่ครับ
รสชาติมันก็แซ่บเลยเวลาแกงเนาะ แต่ว่าสิบ่มีหวานบ่ คือหมู่ แต่ว่าแซ่บจ้ะ
ปนหมู่รวมๆ ครับ
นี่ โอ้ เป็นเห็ดอันนี้เนาะ เห็ดออกนกเฮาดอก
ออกนกครับ
งามเลยจ้ะ คลิปนี้ก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะ
แม่นครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆ เด้อจ้ะ จะพ้อกันคลิปใหม่จ้า คลิปนี้บ่าวราญสาวนงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า